เราสองคนเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าคะทำไมฉันรู้สึกคุ้นหน้าคุณมากเลยอะ
ไม่เคยหรอกครับ ผมว่าคุณน่าจะจำคนผิดนะครับ
แล้วนี่คุณเคยเป็นตำรวจมาก่อนเหรอคะทำไมถึงใส่เสื้อนอกเครื่องแบบแบบนี้
มีอะไรล่ะครับ คุณรู้จักมันเหรอ
เปล่าหรอกค่ะฉันเห็นเขาท่าทางน่าสงสารนะคะก็เลยให้เงินเขาไป
เฮ้ย นี่ ไอ้ขอทาน เอาเครื่องแบบมาใส่ได้ไงเนี่ย ถ้าแกไม่ใช่ตำรวจเนี่ย แล้วแกใส่แบบนี้แกโดนจับนะ แล้วครั้งหน้าเนี่ยอย่ามาใส่ฉันเห็นอีก เข้าใจปะ
คุณคะพอได้แล้วล่ะค่ะอย่าทำอะไรเขาเลยนะคะที่ฉันคุยกับเขาเนี่ยฉันแค่รู้สึกว่าเขาเหมือนกับพี่กันนะคะ
ไข่มุก ไอ้กันเนี่ยมันตายไปตั้งนานแล้วนะ ถ้ามันมีชีวิตรอดกลับมาเนี่ย ต้องรายงานผมดิ
งั้นเอาอย่างนี้ไหมคะฉันฝากคุณไปเช็คในระบบให้หน่อยเผื่อว่าพี่กันเขาไปรายงานตัวที่ไหนอะค่ะคุณจะได้ช่วยอะไรเขาได้บ้าง
โอเค ได้ ผมจัดการให้ ไปกันเถอะ